ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดหน้าสตนนะครับ ก็ช่อง YouTube สันติปากพนังก็ได้มาเที่ยวชมเรือพระที่วัดหน้าสตนอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ตอนนี้เรือพระใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกลางคืนจะมีพิธีสมโภชใช่ไหมพี่ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำนี่ครับตอนนี้อยู่ที่หน้าเรือพระวัดหน้าสตนอยู่กับพี่อะไรครับ
พี่เกตค่ะพี่เกต
พี่เกต
สรินค่ะ
อ๋อเรามาช่วยทำเรือพระ
ใช่ค่ะ
ทำกันนานแล้วยังครับเนี่ย
ทำตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เดือน ตอนเข้าพรรษาเริ่มเข้าพรรษา
ก็ประมาณหลายเดือนนะ
ใช่ใช่ประมาณ3 เดือน3 เดือนเต็มที่3 เดือน
ปีนี้รู้สึกว่าจะลำใหญ่กว่าปีที่แล้วหรือเปล่า
ใช่ใหญ่มากค่ะ
แล้วก็เหมือนจะเปลี่ยนไปเยอะนะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนโฉมใหม่เลย
อ๋อเห็นตอนแรกพี่แจ้งว่ามีวัสดุอะไรนะเราใช้หลายอย่าง
ใช่ใช่ค่ะใช้วัสดุในท้องถิ่นมีใบ
ครับ
ใบลานใบโหนดบ้านเราอะนะใบตาลตะโนด
ครับ แล้วก็ตกแต่งช่วยกันคนในชุมชนจะไม่มาช่วยกัน
ใช่ค่ะช่วย
อ๋อนี่ครับเดี๋ยว
เริ่มตั้งแต่หาวัตถุดิบ
อ๋อครับ
มีช่างเข้ามาแนะนำแล้วก็
ช่างนี้ก็คือชาวบ้านดอกตังช่วยกันเองหมายถึงว่าร่วมมือร่วมแรงกันช่วย
ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าคนละเล็กละน้อย
ใช่แต่ก็มีเหมือนกับมีช่างเป็นต้นแบบมาคอยแนะนำว่า
อ๋อแล้วก็
ให้ทำจากสารเป็นรูปอะไรยังไงประมาณนั้น
แล้วก็เราก็ช่วยกันออกแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วยังครับเนี่ย
คืนนี้ก็มีประมาณแทงหยวกแล้วก็พี่ว่า
ตกแต่งไฟอะไรด้วยนะ
ไฟเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อแล้วก็เราจะแห่ในวันที่18ถูกไหมครับ
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าแห่ไปหัวไทร
ใช่ค่ะ
อาจจะมีดนตรีแห่ไปใครมาร่วมรำด้วยก็ได้ ระหว่างทาง
ประมาณนั้น
ไปเส้นถนนเลียบชายทะเลเลยใช่ไหมครับยาวไปถึงบ้านหน้าศาล
หน้าศาลแล้วก็เลี้ยวเข้าหน้าถนนไป
ถ้าพูดง่ายคือถนนชายทะเลเลย
ใช่
จากวัดหน้าสตนไปยังตัวเทศบาลหัวไทร
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาเดินชมข้างในหน่อย
เชิญค่ะ
เดี๋ยวเข้าทางไหนด้านข้างเราด้านนี้ได้ไหม นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่มาคุยครับ นี่ครับมายืนหน้าเรือพระเลย เดี๋ยวพี่แนะนำหน่อยพี่ผู้ชายคนนี้ชื่อพี่อะไรครับ
ครับพี่ชัยครับ
พี่ชัยเป็นช่างหรืออะไรครับ
ไม่ได้เป็นช่างครับ
เรามาช่วย
ครับมาช่วย
อ๋อก็คือ
เต็มที่แบบอยู่ในพื้นที่คนในชุมชน
ก็เป็นคนหน้าสตนเลยใช่ไหมครับ
ครับเป็นคนหน้าสตน
อ๋อเรียกว่าทำกันหลายเดือนนะปีนี้
ครับ
แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการ
4 เดือน
ครับเดี๋ยวพี่สองคนยืนหน้าเรือพระหน่อยเดี๋ยวชัดๆคุยไปด้วยนี่ครับ อันนี้เป็นวัสดุหลายอย่างนะเราใช้ปีนี้
ครับ
ก็
เป็นวัสดุในท้องถิ่นอ่ะเนาะมันไม่ได้ซื้อ <laughs> ไม่ได้ซื้อชาวบ้านก็ช่วยกันหาตั้งแต่เริ่ม
อ๋อนี่ครับเรียกว่าทำกันตอนนี้ก็เหลือตกแต่งอย่างเดียว นี่ครับ
จะ ตอนนี้ก็ประมาณ 95% แล้วเพราะว่าเหลืองานฝีมืองานแทงหยวก
แทงหยวก แล้วก็พรุ่งนี้ใครจะมาร่วมแห่ด้วยก็ได้
ค่ะ
หรือจะไปทำบุญที่อำเภอหัวไทร
ครับ
เราปีนี้เราจอดกี่คืนครับเรือพระ
จอด2 คืนครับปีนี้จอด2 คืนจอด
2 คืนคืน 18 กับ 19
ครับ 18 กับ
ก็ไปร่วมกันได้
ค่ะ
ส่วนวัดหน้าสตนนี่เดี๋ยวบอกบุญล่วงหน้าหน่อยทอดกฐินวันที่9เอ้ย9 พยใช่ไหมวันเสาร์ที่ 9 ไม่ผมดูมาแล้ว
ใช่ใช่
วันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน
ค่ะ
แต่ใครจะมาทำบุญทั้งสองงานก็ได้
ครับ
นี่ครับเดี๋ยววัดเดี๋ยวพี่สองคนพาเดินรอบเรือพระหน่อยอันนี้เรายังก็แยกยังไม่วางพระลากใช่ไหมพี่ยังไม่
ยังค่ะเพราะว่า
พรุ่งนี้ก็จะทำบุญก่อนลากใช่ไหมพี่
ค่ะคืนนี้ก็มี
พิธี
พิธี
บวงสรวง
บวงสรวง
อ๋อ
แล้วก็
ฉลอง
ฉลองนิดหน่อยนิดหน่อยประมาณ4 ชั่วโมงนิดหน่อย
คือเรียกว่าแต่ละขั้นตอนนี้ละเอียดนะครับถ้ามองไกลๆมองใกล้ๆนี่ละเอียดมาก
ค่ะ
เรียกว่าทำกันหลายวัน
ใช้วัสดุจากธรรมชาติทั้งหมดเลย
นี่ครับโดยเฉพาะหางพญานาคอะไรนี่ก็ ละเอียดมาก ปราณีตนี่ครับจะเห็นว่าลวดลาย คือถ้ามองไกลๆดูเหมือนไม่ยากแต่มองใกล้ๆนี่รายละเอียดเยอะมาก
ใช่ค่ะ
นี่เรียกว่าทำกันหลายเดือน นี่ครับเดินกันมาเรื่อยๆครับพี่ นี่ครับ ลำใหญ่ยาวนะพี่นี่คันเรียกว่า นี่ครับเรือพระวัดหน้าสตนปีนี้ก็ คิดว่าทุกวัดก็ต่างคาดหวังรางวัลแต่ส่วนตัวแล้วผมว่าน่าจะได้รางวัลแน่ เดี๋ยวมาทิ้งท้ายนายสองคนเลยครับเดี๋ยวคุยทิ้งท้าย ก็สุดท้ายแล้วเชิญชวนมาเที่ยวงานลากพระอำเภอหัวไทรหน่อยครับโดยเฉพาะมาทำบุญกับวัดหน้าสตนสองคนเลย วันสองคืนใช่ไหมพี่
ค่ะใช่ใช่2 คืนค่ะ
18 กับ 19
8 19 นี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะเรามาชมเรือพระที่ใช้วัสดุท้องถิ่นใช้พลังของชุมชนทั้งสิ้นโดยที่ไม่มีการว่าจ้างเป็นการร่วมมือของชุมชนจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้มาชมว่าถ้าฝีมือชาวบ้านมันวิจิตรการขนาดไหนก็ขอเรียนเชิญนะคะที่หน้าเทศบาลตำบลหัวไทร 18 19
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับติดตามได้ทางช่อง YouTube สันติปากพนังครับครับตอนนี้ก็ ตรงนี้ก็เรียกว่าแทงภาษาใต้แทงยวกใช่ไหมครับแทงหยวก นี่ใช้ประดับเรือพระหรือว่าอะไรครับ
ใช่ใช่
โอ้ตกแต่ง
ใช้ประดับตกแต่งตรงส่วนที่เป็นบุษบกใช่ไหมเนาะสุบุษบก
อ๋อก็อันนี้คือหยวกนี่เราเอามาจากชาวบ้านเรานำมา
ใช่
อ๋อนี่ครับ อันนี้คืนนี้น่าจะเสร็จไหมใกล้จะเสร็จแล้ว
เสร็จ
รุ่งตอนหัวรุ่ง
โอ้โหตอนหัวรุ่ง
ตอนหัวรุ่ง
อันนี้เราใช้วัสดุอ๋อตกแต่งสวยงามนี่ครับ อ๋อไม่ค่อยได้เห็นนะ ปีที่แล้วใช้หยวกด้วยไหมครับ
ปีที่แล้วไม่มี
อ๋อไม่มี
มันไม่ได้อลังการขนาดนี้ปีนี้
อ๋อนี่ก็คือทีมที่มาช่วยกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ ไหนๆแล้วเดี๋ยวเข้ากล้องครับทุกคนคนที่มาช่วยกัน
ไอคนนี้คือช่างประมาณ ช่าง
อันนี้
รุ่นใหม่อันนี้
เยาวชนรุ่นใหม่
เยาวชนรุ่นใหม่
อ่า
นี่คนนี้เก่งเลย
ค่ะ
ครับ
อันนี้พี่ช้าง
อันนี้ชื่อเล่นชื่อพี่อะไรครับ
พี่ช้างเอเลเว่น
ก็คือมาช่วยตลอดอันนี้เป็นช่างเหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็นผู้ช่วยช่างอันนี้ชาวบ้านที่มาช่วยกับช่าง
ครับ นี่ครับอันนี้พี่อะไรอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้พี่เกด
พี่เกต
อันนี้ถ้านายช่างอินค่ะ
อ๋อนายช่างอิน
ค่ะ
อันนี้
คุณทำครับ
อ๋อครับ
อันนี้ช่างน้อยที่เขา
อันนี้สำลี
อ๋อ
ชอบ
โทษนะอันนี้แต่น้องก็คล้ายลูกครึ่งนะ
นี่เกม
คล้ายๆอยู่
ครึ่งลูกอันนี้ครึ่งลูก
อ๋อครับโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ